สวัสดีครับทุกคนนะแล้ววันนี้เราอยู่กับช่องเลยคลิปนี้ฮูซึ่งวันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Eat same color food challenge นั่นเอง
เย้
อุ้ยพ่อเรายังไม่มีสีเอาสีแดงแล้วกันนะ
สีอะไรสีอะไร อ่ะ
ทุกคนสีแดง เพื่อนเนี่ยส่วนใหญ่เพื่อนจะเลือกสีที่เยอะที่สุดนะทุกคน โอ้เย จะบอกให้คืออีกเนี่ย เออมีแบบว่า กระเป๋าแบบกระเป๋าใหม่ พวกนี้ใหม่ด้วยหรือเปล่ารู้จัง พลอยก็จำไม่ได้นะว่าเคยเติมอะไรไว้หรือเปล่า
เอาด่าอะไรดีด่าอะไรดี
เอาหมดอะไรดีอะพ่อเอาหมด
เรนโบว์ไปเลย
หมดจำกัดวันหยุดสุดสัปดาห์หมดสายรุ้งเลย แล้วก็มันมีให้เลือกเลือกนาทีของเกมด้วยพ่ออ้าว
หก minute เลยเหรอ
<laughs> เอาไงดีพ่อเฮ้ยเอาเอาเอาด่าน boy versus girl ดีไหม
ได้
Boy versus girl
แต่พิซซ่าได้ไปอะดิ
เอา โอ้อะไรเนี่ยคือคือเราไม่ได้เล่นเลยอะทุกคนดูดิคือเราเนี่ยเพิ่งมาเล่นตอนเนี้ยพ่อพ่อพ่อมอไซค์คือเราเพิ่งมาเล่นตอนเนี้ยพ่อเอาจริงนะ
อืม
คือเรา พ่อมอไซค์มันติดแบบเนี้ย ขับมอไซค์ไม่เก่งเลยอะแล้วเพื่อนบางคนก็วิ่งไปโอ้ยถ้าเห็นสีแดงวิ่งไปนะคืออยากจะแบบบาน
ตบกระบาลเลยนะ
ใช่ ไปไปไปเราจะถึงแล้วโหสีลุงเพียบเลยพ่อหยิบก่อนหยิบก่อน รอบนี้คืออีกเก่งเรื่องการกินรู้ไหมพ่อ เพราะอีกเป็นนักกินจุ ระดับโลก ว่าแม้ว่ากินจุเลยพ่อ
อืมได้เลยกินจุไป
ใช่
เยอะ
เอาเยอะๆเลยพ่อจริงนะเอาเยอะๆเลย เสร็จแล้วเราก็ต้องเอากลับไปทำอาหาร เอาประมาณเอาอย่างนี้ดีไหมพ่อ ประมาณสองนาทีค่อยไป
ๆอืม ได้
สองนาที พอแบบจบสามนาทีแล้วก็ไปตอนสองนาทีพ่อ
ได้เลย
เพราะว่าเวลามันมีให้เลือกด้วยแล้วเวลาก็เยอะด้วยพ่อตั้งหกนาทีแน่ ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนรีบๆนะครับเหลือสี่นาทีห้าแปดวิเฮ้ยเร็วๆเร็วๆเอาปลาหมึกสีรุ้งไปด้วยเพื่อนสีแดงอย่าแย่งกันนะ ถ้าเพื่อนสีแดงแย่งกันนี่ก็คือฉันเองไม่ไหว นี่เก็บไปเรื่อยๆเลย เฮ้ยมันมีบอกข้างๆกันนะเพราะว่าทีมเราเนี่ยเข็น ในกระเป๋าเราไปได้กี่อันแล้วพ่อ
อืม จริงเหรอพ่อยังไม่เห็นเลย
ตอนนี้ทีมเราเนี่ยเข็นไปได้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดอันแล้วพ่อ
โอ้เยอะ
สุดยอด เชฟเอิมเชฟทำ ชีสสีรุ้งกับเนยสีรุ้งมาได้ไงวะ
เออมันมาเรื่อยๆเนี่ยไม่หมดเลยเนี่ย
ไหนอะ เออโชคดีเฮ้ยสุดยอดไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบมันมาแบบช้าๆไม่มีอย่างเงี้ย พ่อดูของอีก
อืม
มันจะทะลุเลยว่ะเอาจริงนะ
ใช่
คือ คือถ้าเป็นสีรุ้งมันจะคูณสองทุกคน เฮ้ยพ่อจะสองนาทีแล้วสี่นาทีจบก็สามแล้วก็เดี๋ยวไปตอนสองนาทีก็แล้วกันเนาะ
อืม
อีกแบบเก็บรัวๆเลยก็แล้วกันมีเพื่อนสีส้มคือไม่ทำอะไรเลย วายสีส้มต้องแพ้แน่นอนพ่อถ้าสีส้มไม่ทำอะไร
เออ
มีแบบไอศครีมฮอทดอกอะไรอย่างเงี้ยไหมนี่ไง คือแบบ
นี่
น่ากิน
สีชมพูเริ่มแล้วเหรอ
สีชมพูอะไรเหรอ
เขาเริ่มมาแล้ว
เฮ้ยพ่อเข้าไปก่อนเลยเดี๋ยวเก็บให้
เอาไป
เข้าไปก่อนพ่อไปก่อนเดี๋ยวเก็บนิดนึงแล้วกันนะ หูพ่ออีกมันสูงเกินไหมเนี่ย อีกว่ามันสูงชันเกินไปไหมอะ นี่พ่อรีบๆเลยก็แล้วกันนะอีกพยายามทยอยแบบเพิ่มแต้มของตัวเองอยู่ โอเคไปดีกว่า อยากรู้จังมันจะเป็นยังไง เออพ่ออีนึกว่าเก็บมันได้เยอะแล้วนะเนี่ย
ว่า
มันก็ได้อยู่แหละโอเคไปไป อีมาแล้ว โอ้ยขับทำไมมันขับยากเย็นจังเลยวะเนี่ย พ่อมาแล้วพ่อมาแล้วทีมเรามีกี่คนเนี่ย
เออ มีห้าคนแหละแต่ไม่ทำอะไรไม่เป็นเลยดูแล้ว
<laughs> พ่อเด็กวางให้ก่อน
อืม
มันวางไม่ได้อะ
ค่อยๆเอาใหม่
เห็นนะโอเคนี่ไงวางแล้ว โหมีหนึ่งร้อยหกสิบห้าอันไหนนี้เป็นคนกินพ่อทำอาหารนะ
อืม
พ่ออาหารมีเยอะไม่เป็นไร เพราะว่า เราต้องชนะหรือว่าแพ้นี่แหละ
อืม
เพราะว่าดูจากสีชมพูเนี่ยไปไกลแล้ว
ใช่
อีโมแต่ทยอยเพิ่มแต้มดูแล้วคือแบบแต่ละคนไม่น่ามาเพื่อนมาเร็วๆขับอ่ะไม่เป็นหรือเปล่าเนี่ย
อืมวิ่งแล้วเปล่า
พ่อ ไม่เห็นเพื่อนขับไม่เป็น
โอ้ย
แพ้แน่ ดูขนาดออกมาเยอะเมื่อไหร่ก็แพ้อยู่ดี
อ่ะสีชมพูหยุดชะงักแล้วเว้ย
เฮ้ยพ่อรีบๆรีบๆทำเพื่อนเพื่อนไปช่วยพ่อเร็วเพื่อนไปช่วยพ่อมัน
วางเป็นไหมนั่น
มันไปแล้ว มันไปแล้วเร็วๆเพื่อนวางดิเพื่อน ไม่ภูมิใจเลย มันมีแค่สามสี่เอง
อืม
เร็วๆนี่คือแบบ
ไอคนนี้ก็ไม่วางที่
วางสิคะวางสิคะแต่อาหารเราคือยังอยู่ในหลักร้อยกว่าเลยนะ
เราไปสีเขียวได้ไง
ไอ้บ้า เร็วๆค่ะ มีคำไม่สุภาพอะไรก็ขออภัยนะทุกคน มันไม่ไหวแล้วพ่ออีกอีกอ้วนอีกอ้วนยังพ่อ
อืมอ้วนแล้ว
พ่อไม่ไหวแล้วอืด พ่ออีกจุแล้วว่ะ พ่อ
เราถึงสามร้อยได้อยู่เนี่ย
เออเออจริงนะ
จริง
พ่อ มันมันก็น่าจะถึงอยู่แหละ
อืม
แต่ว่ามันต้องมีคนไปเอาอาหารเพิ่มนะถ้ามันหมดเร็ว
เวลาไม่น่าทันแล้ว
เวลาไม่น่าทันนะพ่อ เร็วเร็ว ไม่ได้อะไรเลย แพ้แน่พ่อรอบนี้คิดว่าแพ้
อืม
เพื่อนทนหน่อยนะเพื่อนทน เพื่อนทนหน่อยฉันไม่ไหวแล้วอะ
โอ้ถึงสามร้อยแล้ว
โอ้โหเสียมูไปถึงสามร้อยแล้ว นี่อีกฉันไม่ไหวแล้ว จะไปทำอาหารหน่อยได้ไหม
ไม่มีคนมาช่วยทำอาหารเลย
ไม่ได้ ใครอ่ะ
สีแดงเราไง
อ๋อ
อ๋อมีมีช่วยอยู่
ซาฟิร่าเร็วเร็ว
มันจะสี่ร้อยแล้ว
โอ้ คือจะเก่งอะไรกันนักหนาเนี่ยสีชมพูอ่ะ เพื่อนคือแบบเก่งแล้วเพื่อนอย่าบาบังดิ สีแดงจะบังทำไมอ่ะ อาหารทยอยจะหมดแล้ว สีชมพูทำไมรีบจังเลยอะคะ
สีชมพูอาหารก็จะหมดแล้วเหมือนกัน
ไม่อาหารจะหมดยังสีชมพูอะ
เราวางหน่อยสิสีแดงที่เราเมื่อกี้
โอ้ยเร็วๆว้าย ไอ้เพื่อนบ้าบอคอแตก
อืม
วางสิ ไม่ไหวแล้วนะเอาออกไปแล้วด้วยพ่อ
ออกไปแล้วเหรอ
เออ
อะไร
แพ้แน่ มันจะไม่แพ้ ถ้าเพื่อนวางเข้าใจนะ
เออ
สีชมพูมาเยาะเย้ยเราด้วย เอาสีอะไรดีพ่อสีอะไรดีสีชมพูดีไหมพ่อมาจ่อตรงนี้เลยพ่อจ่อ
เฮ้ย
จ้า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 
สีชมพูเหรอ
สีชมพูก่อนพ่อไม่รู้ว่าเราจะได้เข้าหรือเปล่า เอาห้าคนพ่อห้าคน ตื่นเต้นนะรอบนี้จะชนะหรือเปล่านะ เราจะมาตื่นเต้นนะคะพ่อเข้ายังพ่อ
เข้าแล้ว
พ่อไอ้เข้าไม่ได้พ่อออกมาพ่อออกมาเอาสีสีอะไรดี
อ้าว เหลืองอะออเรนจ์สีส้ม
สีส้มส้มส้มพ่อพ่อพ่อ
อืมอืม
โอเคเข้าอยู่นะโอเค
เออ
ระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาบุนหมุนวงล้อมรณะดีกว่า อือหือบวกกินหนึ่งพัน เดี๋ยวเราจะมาหมุนสัตว์เลี้ยงเพิ่มเดี๋ยวนะ มันมีแบบอืมอยู่ไหน ว้าว
อ่ะไป
อาโหมดสายลุงเหมือนเดิมแล้วเวลาคือหกนาทีครับ รู้สึกว่าคือ
ถึงเวลาถึงสองนาทีครึ่งก็ได้แล้วมั้ง
เออ เอาด่าน boy versus girl boy versus girl เฮ้ย boy versus girl มีสิทธิ์จะได้นะพ่อ ใช่ไหม
อืม ใช
เย้
่
มันมีสองด่านที่เรายังไม่เคยได้เล่นหรือเปล่า
อืมใช่
รถเข็นอีกซื้อไปแล้วคืนนี้หรือเปล่านะ ใช่ไหมใช่ใช่ใช่โหค่อยติดอีกติด
เออระวังระวังระวัง
อีกติด พ่อ อีไม่ได้เล่นนะ
เออ ทำไมงั้นน่ะ รู้
เอ้ยพ่อ พ่อช่วยอีกด้วย พ่อออกมา
ออกมาให้พ่อทำอะไรอ่ะ
มาผลักอีกหน่อยได้ไหม อีปล่อยรถเข็นก็ไม่ได้มาดูดิ
อืม
อีติดแบบนี้เลยวะ
อยู่ฝั่งไหนวะ
พ่อช่วยด้วย พ่อช่วยด้วย พ่อ
เออ เออ เออ
ตานี้ไม่น่าจะได้เล่นพ่อ
อะไรวะ
อะไรอ่ะโหอุตส่าห์ได้เล่นอะอยากรู้มันเป็นยังไงอ่ะ แหม มันเป็นด่านยังไงพ่อบอยเวสเกิร์ล
ก็ ไม่รู้ว่าไอ้ของมันเป็นอะไรจำพวกอะไร
เกมมันบั๊กได้ไงวะ มันบั๊กอ่ะ อิงมีไอเดียแล้วพ่อ
คือ
โอ้ย reset ด้วยละครก็ไม่ได้ อะไรเนี่ย โอ้ย อิงหมุนไม่ได้ อีกทำไม่ได้กระโดดออกไม่ได้ พ่ออย่าบอกนะว่าต้องติดอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย reset ก็ไม่ได้ด้วย
เป็นไปได้
โอ้ยได้อุตส่าห์ได้เล่น อ่ะเดี๋ยวอีกดูให้ก็แล้วกันนะอีกดูก็แล้วกัน ตอนนี้เราอยู่สีส้มใช่ไหม
ใช่
เพื่อนต้องบอกว่าไอ้เพื่อนคนนั้นหายไปไหน เพื่อนเราติดอ่ะไม่คิดจะช่วยกันเลยเหรอ
ทำไมบักงั้นนะ
ต้องรอรอบต่อไปแล้วพ่อ ไม่ได้เล่นนะ มันไม่ได้เล่นนะดูดิ มันไม่ได้เล่น มันไม่ได้เล่น
อืม
ทำไมมันไม่ได้เล่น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  มันไม่ได้เล่น มันไม่ได้เล่น รู้สึกเหงามันเศร้า
<laughs>
ทำไมวันนี้มันดูเอิมเศร้าๆแปลกๆนะคะเนี่ยว่าไหมทุกคนเอ้ยเฮ้ยได้แล้วอะ
ไปเร็วๆไปเร็ว
แล้วโอ้โห กว่าจะได้เล่น นี่ถามก่อนมันเป็นด่าน Boy vs Girl ยังไงพ่อ
ๆไม่รู้เหมือนกัน
อีกรู้แล้วก็แค่กดรถเข็นใหม่พ่อ
เออ
เดี๋ยวนะเราไม่ลองดูตั้งแต่แรกวะโง่จัง นึกว่าจะไม่ได้เล่นแล้ว
อาหารหมดแล้ว
อีกอาจจะต้องรีบๆเลยก็แล้วกันนะเพราะเพราะว่าเวลามันจะไม่พอแล้วอะโอ้อะไรเนี่ยไม่แฟร์ครับไม่แฟร์เลย ไอเกมบ้า ไม่แฟร์เลยอะ คือแบบด่านมันก็อัปเดตมาใหม่เรื่อยๆเหมือน map คีเลยพ่อ
อืม
พ่อแต่ตรงนี้งงมันไปไม่ได้อะ มันไปไม่ได้คืออะไร
อืมเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือเปล่าแบ่ง
มาเอาโคลาก่อน มาเอาโคคาโคลาก่อน โหอดเอาแบบของเยอะๆเลยอะพ่อไปก่อนก็แล้วกันเนาะเอาพ่อไม่เอาเพิ่มหรอ
อืม เนี่ยมาเอาเพิ่มอยู่
เอ๊ะอย่าบอกว่าที่บ้านเรามัน โอ้โน
อะไร
ทำไมสีชมพูมันชนะตลอดเลยวะ
เออ
โอ้ แล้วไม่บอกตั้งแต่แรกว่าของหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วพ่อมาเอาเนี่ย
โอ้อะไรเนี่ยนี่ไปก่อนนี่ไปก่อนพ่อเดี๋ยวไปเอง
อืม
โอ้อาหารจะหมดแล้ว อาหารจะหมดแล้ว อุ้ยวาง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 ก่อน โอ้ยโอ้โหเพราะอาหารมันกระตุกเลยอะ เฮ้ยพ่อมันมีอีกฝั่งนึง
อืม
เนี่ยมันมีด้านหลังด้วยพ่อเนี่ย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 
ไหนอ๋อ
เนี่ยหลังที่มันทำอาหารของเรารอดเร็วๆมัวแต่มาชมสถานที่ โอ้ยเร็วๆเดี๋ยวทำอาหารพ่อตาเนี่ยพ่อไปกินแทนนะอีกอิ่มจากตาที่แล้ว พ่อกินเลยพ่อกิน ไม่น่าจะชนะเหมือนเดิมนะคะ พ่อ ไอ้แม่ รอบนี้เราไปจองสีชมพูก่อน
ว่า เออได้
สีชมพูชนะบ่อยมากอะทุกคน เมื่อกี้เราได้สีแดงตาเนี้ยได้สีส้มตาต่อไปต้องได้สีชมพู อะไรอ่ะทำไมถึงเราแพ้ตลอดเลย เราได้แต่ที่สองอยู่เรื่อยแล้วเมื่อกี้คืออีกแบบอ้าเมื่อกี้อีกไม่ติดอีกคงได้เยอะกว่านี้นะพ่อ
อืมใช่
รอบนี้เราเปลี่ยนเวลาดีกว่า มานัดกันที่นี่ตอนสามนาที
ไม่มีลุ้นไว้ยมีลุ้นไว้ยลูก มีลุ้นมีลุ้น
พ่ออย่างนี้ดีกว่าเรามานัดกันที่นี่ตอนสี่นาทีตรงนี้ไหม
จ้า ได้มีลุ้นเอ๊ะ
เฮ้ย มีไอ้นี่นะแต่ไม่รู้ว่ามันจะหมดก่อนหรือเปล่านะพ่อ เอาไงแล้ว
สามสิบแล้ว
พ่อโอ้สีลุงมันเริ่มแล้วอะมันจะสีชมพูมันเริ่มแล้วโอ้โนพ่อสีชมพูเป็นไงบ้างตอนนี้ดูหน่อย
สองสามหก เราหมดแล้วไปเติมไปเติมของ
โอ้โนพ่อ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 ทำของ พ่อสีชมพูมันทยอยแล้วอะ
อืม
สีชมพูมันเริ่มทยอยแล้วลองโอ้เอาไงดี
เรามีสามคนเองนะ
พ่ออีกติดอีกแล้ว
อะไรลูก
ติดอยู่เลย ว้าย
เออ
ติด ติดอีกแล้วทำไมมันติดอยู่เรื่อยเลยอ่ะ หนูให้โหยหาความรักความเมตตา สีน้ำเงินคิดจะช่วยกันหน่อยไหมอ่ะไม่ช่วยจ้ามันสีคนอื่น โคตรเศร้าอ่ะ เก้าแปดเจ็ด
อืม
หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แบบเศร้าๆพ่อพ่อชิงเดี๋ยวมึงโอ้โหมีเพื่อนมาชิงแล้วว่ะ อะไรอ่ะ พ่อชิดๆเอาไว้ชิดๆเอาไว้
อืมอืม
โอ้โอ้โอ้เราต้องรีบๆเราต้องอยู่ตรงนี้พ่อเราต้องอยู่ตรงนี้เอาไว้พ่อเดินไปเรื่อยๆเลยพ่อเดินไปเรื่อยๆเลย
อืม
ด่านห้าคนทุกคนโอ๊ยพ่อมันไอ้นี่ตลอด พ่อเหมือนทุกคนจ้องจะอยู่สีชมพูเอาไว้นะเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ใช่ เพราะอะไร
มันชนะดีไงเฮ้ยพ่ออ้ายอุ้ยเขาเรียงพ่อเข้ามาอ้าว
เขาไม่ได้
อ้าวอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเลย
เออสีอะไรดิ
สีสีเหลืองนี่ไหมสีเหลือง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 
เหลืองเหลือง
ไม่แน่ด่านเนี้ยเหลืองอาจจะชนะก็ได้
โอ้ดูตัวแต่ละคน
ไม่ โหพ่อ มีแค่สี่คนเองนะเนี่ย
แล้วคนนี้ก็หนี
อย่าหนี มานี่สีเหลืองยัง เพื่อนโง่หรือเปล่าเนี่ยมานี่ สีเรายังพอรับคนได้เพื่อนมานี่เร็ว เพื่อนไม่ไว้ใจเราอ่ะ เพื่อนไม่ไว้ใจเรา โอ้เพื่อนไม่ไว้รอบนี้เราไปตอนประมาณสามนาทีครึ่งดีไหม เอาเร็วกว่านิดนึง โอเคเอาด่านบินบ้างดีกว่า fly ว่าย ไม่รู้จะได้หรือเปล่าโอ้โหพ่อลูกด่านลูกอมเป็นเอกฉันท์ค่ะ เฮ้ยพ่อสีเหลืองเราห้าคนแล้ว
อืมอ่ะ
มาด่าลูกอมก็ด่าลูกอม
อย่าไปค้างอีกอะ
กลัวจัง โอเคไหมคะ โอ้โหเพื่อนเพื่อนเนี่ยคือมันชนกันได้พ่อเอาจริง
อืม
รอบนี้จะเป็นสีเหลืองของเรานะคะว้าวอาหารสีเหลืองเพียบเลยพ่ออยากรู้มันจะอร่อยไหม แน่นอนนะว่ามันไม่น่าอร่อย หรือเปล่า อร่อยหรือเปล่าถามก่อน
ไม่รู้
คือเพราะมันเป็นซอง candy ด้วยดูดิ อ่าน่ารัก มีความน่ารักในตัวเองนะคะ
มีแค่สองทีมเองเหรอเนี่ย
เอ๊ะหรือเปล่าเออนั่นดิมีแค่สองทีม อ้ออีของเพื่อน เพื่อนสีเหลืองออกไปแล้วพ่อ
อืม
เอ๊ะเห็นเขาไปยืนอยู่ที่ห้องครัวเราแล้วเขาก็ออก
ทำไมงั้นน่ะ
พ่ออันนี้เราจะมา หมกกันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย ไปอันอื่นบ้างก็ได้อะ เราจะหมกกันอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะพ่อคิดว่าต้องเอามัฟฟินไปด้วยครับเค้กมัฟฟินอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
เออ
พ่อเอาพวกอร่อยอร่อย สไตล์ไปก่อน นี่คือมีแค่สองทีม เหมือนทีมฟุตบอลอย่างเงี้ยเลยเหรอ เฮ้ยพ่ออีกรีบๆเลยก็แล้วกันเนาะเพราะว่าไม่งั้นเราอาจจะแพ้อีกก็ได้สีชมพูมันเริ่มแล้วว่ะพ่อสีชมพูมันเริ่มแล้วว่ะ
อืม สีชมพูไปแล้วอ่ะ
พ่อสงครามเริ่มแล้วไปวางก่อนอีกไปวางก่อน
ไปวางไปวางทำเลย
สงครามเริ่มแล้วค่ะทุกคน เอ้ยวางยังไงวะถ้าวางยังไง พ่อสงครามเริ่มแล้ว
ใช่
พ่อเดี๋ยวต้องทำรีบๆทำรีบๆทำ อีรีบๆทำก่อน อีจะทำเค้กขนมหวานสีรุ้งที่อร่อยที่สุดในโลกให้ได้พ่อ นี่นี่นี่แล้วก็มากินครับ พ่อมาเร็ว โอ้ สีเหลืองเลยสีเหลืองคือแบบ อีกคำแล้วก็กินไปด้วยเอาจริงเฮ้ยเออพ่อมาช่วยกันหน่อยไหมเนี่ย <laughs> อย่ามัวแต่หิว
ได้แล้วอ่ะ
มาก่อน
เราสีและเหลืองอ่ะ
ใช่เหลืองเร็วๆอย่าผิดสีนะอย่าผิดสี อีกกินเองพ่ออีกกินเองรอบนี้ พ่อเร็วๆ
มึงยังวางไม่เสร็จเลย
โอ๊ยเร็วๆหน่อย ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้น สีเหลืองมาโอ้สีเหลืองอย่าไปวางก่อนสิ เป็นตาที่ตื่นเต้นมาก โคตรสูสี บูบี้มาก
มีคนไปเอาต่อดิ
เฮ้ยมีคนไปเอาต่ออยู่หรือเปล่า
คนไปเอาต่อ
อ่ะไปเอาต่อเดี๋ยวฉันไปเอาต่อเองนะโอ๊ตทำไปก่อนล่ะโอเคได้เลยได้เลย อีกอีกมาแล้วเดี๋ยวฉันเป็นคนกินหรือคนทำดีนะ เธอเป็นคนทำดีกว่าไหมเนี่ยแล้วเพื่อนเพื่อนไม่รู้จักกันวางหรอ
อืม
เพื่อนเอามันเยอะมากๆนะเพื่อนไม่วางเออวางได้แล้ว
สีชมพูก็แซงเราไปอีกแล้ว
มันแซงไปได้ไงวะ พ่อไม่รีบทำเองอะ
ทำแล้วเมื่อกี้มาชนพ่อนี่ คนเนี้ย
พ่อแซงได้ไงอะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนพ่อเพื่อนไปอีท เพื่อนอีทเพื่อนอีท เดี๋ยวไปทำ ทำไมดี
ของพอแล้วมีสองร้อยกว่าอันละ
โอเคพ่อของน่าจะพอ มันพอไหมแล้วเพื่อนไม่มาช่วยกินนะ โหน้ำลายกระเด็น
มา
พ่อช่วยกินหน่อย น้ำลายกระเด็นเลยทุกคน ไม่มีอะไรมาช่วยกินน้องพึ่งพ่ออย่างเดียว พ่ออร่อยไหม
อร่อย
เร็วๆเพื่อนเร็วๆสีชมพูมันแซงแล้ว สูสีคุกกี้บูบี้มาก
อืม
คือเพื่อนทำช้า
อืมนำแล้วนำแล้ว
นำยังนำแต่มันเหลือสองนาทีว่ะ
เออนะ ใส่ไปก่อนเราไปลุ้นเอา
อ่ะ ต้องลุ้นเอาหรือเปล่า พ่อมากินได้ไหมไหนไปเอามาเพิ่มอ่ะ
อืม
เฮ้ยมีเพื่อนลงมาเอา
โอ้ไปมาใส่
เฮ้ยเวิร์
พอแล้วพอแล้วไปกินไป
เพื่อนมากินเพื่อนมากิน
เออไป
อ่า เดี๋ยวฉันกินกับอีกเองนะโอ๊ตส่วนที่เหลือก็ทำไป โอเคนะโอเค เอ้ย โอ้พ่อ
อืมเสียงพูร้อยแปดสองอยู่
เฮ้ยแต่เราสองร้อยกว่าเลยนะ เฮ้ยคือยังไม่ได้มองเวลาเลยนะพ่อ
อืม
เอาจริงดิเราอาจจะชนะก็ได้
รู้อยู่แล้ว
ตื่นเต้น
เหลือเหลือถึงสี่ร้อยไม่ต้องกลัว
โอ้โหตื่นเต้นอ่ะ โอ้เสียงพูมันขยับขยื่นมาแล้วอะ
อืมเนี่ย
โอ้
แค่นิดหน่อย
พ่อเดี๋ยวไปเอามาเพิ่มดีไหม
ไม่ต้องหรอก
เดี๋ยวไปเอามาเพิ่ม
ดูเวลาดูเวลาก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อาจจะแบบอันนี้ก็ได้พ่อ เสียงพูอาจจะฟลุกแบบไอ้นี้ก็ได้ อ่ะเอาแค่นี้ เอามาแค่หกอัน
อืม
โหคือที่แน่ๆคือสี่ร้อยเลยเหรอ
ถึงห้าร้อยแน่นอน
พ่อ Amazing ที่สุด
ชนะชัวร์ๆไม่ต้องกลัวร้อยเปอร์เซ็นต์
ว้าว ครั้งแรกเลยนะที่เราไปได้แบบสี่ร้อยกว่า เฮ้ยเดี๋ยว สีเหลืองมันไปไกลได้ไงอะ แน่นอนจ้ะสีชมพูว่าเราเก่ง แน่นอน สุดยอดเลยอะ ห้าร้อยหกร้อยกว่าไหมอะ
หกอยู่
น่าจะถึงอยู่นะ เย้ชนะใสๆหกร้อย เอาจริงคือไม่มีใครไปถึงหกร้อยได้ยกเว้นทีมเราครั้งแรก ว่าเรามาเขาดาวดีกว่า
เรียบร้อยพอแล้ว
ไปป่วนชมพูดีกว่า ไว้ไว้ไว้ ไว้ไว้ไว้
เดี๋ยวก็ไม่ทันเว้ย
เดี๋ยวนะเหมือนจะมีคนไปเอาเพิ่มมาสักหนึ่งคนหนึ่งหรือเปล่า
<laughs>
เพราะว่าจะไปเอาเพิ่มอ่ะเพื่อนไม่ต้องหรอก เอาสีเขียวบ้างดีไหม
เกี่ยวอะไป
เอามาเร็วเขียวเขียวเขียว แน่นอนว่าจะชนะก็ได้นะไม่รู้อ่ะโหแล้วเพื่อนที่แบบแต่งตัวกากๆเล่นกับเรา เดี๋ยวหมุนวงล้อหน่อยดีกว่า ผมหมุนหมุนบวกแบบสิบชนะอีกแล้วเหรอ เอาห้าคนเหมือนเดิมไม่รู้เราจะได้ห้าคนเหมือนกันหรือเปล่า ไม่น่าได้พ่อ
เออมาเร็ว
เพื่อนมา
เออมาเร็ว
เพื่อนเออ สีเขียวยังได้นะเอาน้องเพื่อนมาเร็วโอ้ อย่าอย่าหนีเพื่อนอย่าหนี นี่เราเก่งมากเพื่อนออกไปอีกแล้วนี่เราคือจะเก่งอะไรกันนักกันหนานะครับ
อืม
แล้วเพื่อนที่อยู่ตรงนั้นเขาทำอะไรกันทำไมแล้ว เพื่อนมาเร็วๆ
ไม่ใช่สีเองเหรอ
เรามีแค่สี่คนก็ได้อยู่แล้วนะพ่อ โหสีชมพูคือแบบไปห้าคนเฮ้ยสีเราก็ห้าคนเหมือนกันนะเนี่ยเอาด่านบินบ้างได้ไหมขอด่านบินนะ
แล้วด่าอะไร
ด่านบินได้ไหม
ใบเกลอีกอะ
น่าสงสารเจ
อ้าวฝากด้วย
โอเค
ไม่เอาวะ
พ่อเหมือนเราจะบินนะอ่ะพ่อกระโดดไม่ได้ว่ะ
พ่อกระโดดไม่ได้ทำไมติดเงี้ย
เอา พ่อ
อ๋อ
กดยังไง
กดไม่มีไฟล์กับวินอ่ะ
อ๋อ
กดปุ่มข้างล่างอ่ะ
เนี่ยโอเค อยากรู้จังถ้าเราตกจะเป็นไงโอ้ยอย่าตก ตื่นเต้นมากเฮ้ยพ่อ มันมีฝั่งผักด้วยว่ะ
อืม
นั่นนี่ไปฝั่งผักก็แล้วกันนะพ่อแยกทางกันแยกทางกัน
ไป เออ แต่ด่านนี้หมดนี่ว่ามีหมดว่าของหมดว่า
อุ้ยมีของหมดด้วยสวยแล้ว เฮ้ยด่านบินนี่น่าสนุกนะมีผักแบบ
อืม
แยกทางอ่ะพ่อ เฮ้ยบินไม่ค่อยเก่งอ่ะทุกคน
เราสีอะไรเขียว
เขียวค่ะ โอ้แต่ว่าคือแบบถ้าเป็นด่านฟาร์มพวกนี้สีเขียวก็คือแยกไม่ออกเลยนะพ่อว่าเป็นอะไร
อืม
ถ้าเป็นแบบแบบสีเขียวธรรมดาไม่ใช่สีรุ้งแบบเนี้ย เฮ้ยพ่อ แต่ฝั่งของนี้มันมีแบบเติมเลยนะ
จริงเหรออ๋อ
เออมันเพิ่ม
ก็เติมเหมือนกันอาจจะมาช้าหน่อย
นั้นพ่อมาฝั่งอีกดีไหม <laughs> แล้วพ่อไปฝั่งนั้นเนาะโอเค
ฝั่งนั้นแหละ
เราต้องแยกทางกันทุกคนที่มีไข่ให้เราเก็บด้วยแล้วแม่ไก่หายไปไหนอะ แม่ไก่
อืม
เดี๋ยวตานี้จะเป็นคนฟาร์มเองพ่อ โอเค
สีชมพูไปแล้วสีชมพูไปแล้ว
สีชมพูไปแล้ว เราจะรอดหรือเปล่าหรือว่าเราจะแพ้ ไม่ใช่รอดดิติดใจกับแมปคีเกินไป
อืม
คี The Series ยังไม่มานะทุกคนวันนี้ลงตั้งสามคลิปเลยคี The Series เฮ้ยเก็บได้เยอะอยู่นะพ่อดูดิรถเข็นเราสองร้อยกว่าแล้วว่ะแต่เดี๋ยวพูดไปแล้ว
จริงเหรอ บิน
พ่อไปเลยดีกว่าไหม
กดบินยังไงวะ
ด้านล่างไง นี่มีแม่ไก่ด้วยว่ะ
เราสีอะไรเขียวใช่ไหม
ใช่เขียว เขียวครับ หน้าที่ของอีกก็คือฟาร์มเองละกันเนาะ อีกฟาร์มไปเรื่อยๆเลยพ่อไม่หยุดหรอก อีกฟาร์มก่อนอีกฟาร์มก่อนเดอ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 อีกฟาร์มก่อนฟาร์ม
สีชมพูหยุดแล้วเราเป็นตาเราละ
พ่อพ่อพ่อเราด้วยพ่อเราด้วยขอเก็บอันนึงก่อนไปก่อนไปก่อนนะคะโอ๊ยไปบินตรงนู้น โอ๊ยเดี๋ยว อะไรเนี่ย ตรงนู้นใช่ไหมเนี่ยพ่อมันบินยากเหลือเกิน
อืม
พ่อของอีกน่าจะสูงพออยู่นะ
ไปเลยไปเลยก็ไปเอามาอีกไป เลยเพื่อนกินดีกว่า
เออนั่นดิไปเอามาอีกดีไหม
อืมไปเอามาอีกไป แล้วสองนาทีก็มา
พ่ออีกโอเคเดี๋ยวเราวางก่อน
อืม
ไอ้ดูแบบเท่มากเลยพอบินได้
ครับ
ไอ้ไปฟาร์มาที่ด่านขนมหวานบ้างดีกว่า เพราะว่าอ้าวเกือบตก
ระวังระวัง
มันมันจะตกได้ไหมอยากรู้จังเมื่อกี้เหมือนกระโดดแล้วมันแรงโน้มถ่วงมันไอ้นี่กลับ
อ่ะแล้วทำไมเพื่อนไม่มากินวะ
<laughs> พ่อ
เออ
เอิมนัดหมายแบบยังไง เพื่อนไปกินเดี๋ยวฉันไปฟาร์มให้
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
นี่มีป๊อกกี้ลุงด้วยพ่อโชคดีมันเรียกว่าอะไร
อืม
มันมีแบบลูกกวาดไม้เท้าในแบบ คริสต์มาสด้วยอ่ะน่ารักดี อีพูดอาจจะแบบ แบบแปลกๆหน่อยนะทุกคนคือเป็นน้ำมูกแบบ คัดจมูก โหพ่อ อีคิดว่าชนะแน่แน่
ชัวร์เปล่า
ไม่ชัวร์ <laughs> ไม่ชัวร์เหมือนกันนะเนี่ย
ดูสีชมพูมันเติมได้ขนาดไหน
พ่อพยายามอยู่นะเนี่ย พยายามฟาร์ม
อืมมา
ให้เร็วที่สุด
มาได้แล้วลูกมาได้แล้วมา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 
เดี๋ยวนะขอเอาอีกสักอันหนึ่งหน่อย หิวจะกิน จะกินในชีวิตจริงเลยโอเคไปดีกว่า โอ้เด้อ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  นี่มีแค่สองทีมเองนะเนี่ย
ใช
แน่นอนว่าต้องชนะ
่
วางยังวางแล้ว มีกี่อันถึงมีนั่งหนึ่งร้อยสิบอันสุดยอด นี่ทำไมถึงเราต้องมากินแบบเยอะๆตอนหนึ่งนาทีกว่าด้วยอ่ะ
ใช่
ไม่แบบเยอะๆสักประมาณสามสิบวิอย่างเงี้ย
ช่วงเร่งช่วงสามร้อยแล้ว
เพราะตอนนี้ควรไปฟาร์มได้ยัง
เออยังไม่ต้องหรอก
พ่อแต่เพื่อนไม่มาช่วยกินอ่ะ รีบกินก่อนรีบกิน เอ็งเชื่อว่านะ ชนะชัวร์ หรือเปล่า ลุ้นก่อนลุ้นก่อน เราต้องลองลุ้นเอาไว้ก็รู้เพื่อนบินมาเลยเหรอ เหมือนปีกมันมีตามสีของแบบทีมด้วยหรือเปล่าพ่อ
อืม ใช่แหละ
ไม่รู้อ่ะ แต่ที่แน่ๆคือไปสี่ร้อยอีกแล้ว อ๋อไม่ได้ตามสีของทีมพ่อ
อืม
เห็นทีมชมพูมันบินมันยังเป็นสีเขียวเลย
อืม
ทำไมพี่แต่คนเป็นเรื่องทีมชมพูอ่ะ
ไม่เข้าใจ
ไม่เอาแบบเขียวแดงบ้างไม่ได้หรอมันแบบอย่างเงี้ย ที่อยากให้เขาอัปเดตสีใหม่ก็คือสีขาวอ่ะ มันไม่ค่อยมีเลย
อืม
ชนะเจอตัวใสๆอีไม่กินก็แล้วกันนะพ่อพ่อมากินให้หน่อย โอเค เดี๋ยวไปดูสีชมพูหน่อยสิตอนนี้เขาเป็นไงพ่อ อีไม่ต้องกินแล้วแหละเพราะไอ้ป่วนชมพูเลย
<laughs>
<laughs> น่ากินน่ากิน คือเวลากินแล้วมันเพิ่มเงินให้เราด้วยโชคดี นี่แน่เราไม่ให้เขากินพ่อป่วนเขาก่อนป่วนก่อนป่วนนี่แน่
เขาขึ้นมาแล้วเขาขึ้นมาแล้วทันไหมเนี่ย
พ่อพ่ออะไรทัน
ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย
อัดไม่ทันแน่นอนพ่อเย้ ชมพูก่อนชมพูพ่อพ่อมาพ่อ ทำไมเราแบบชนะ เร็วแล้วก็ใสๆอย่างเงี้ย
โอ้